ครั้งหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรเคยจะได้ออกศึกช่วยพระเจ้าบุเรงนองรบ หากดูกันในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ได้เล่าไว้ในช่วงปลายรัชกาลของพระเจ้าบุเรงนองว่าได้ยกทัพไปตีเมืองล้านช้างในช่วงราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ซึ่งตอนนั้นสมเด็จพระนเรศวรได้กลับมาปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือ เมืองพิษณุโลกได้ระยะหนึ่งแล้ว และพระองค์พร้อมทั้งพระราชบิดา สมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้ยกทัพไปช่วยหงสาวดีรบกับเมืองล้านช้าง แต่ทว่าทัพของอยุธยาและพิษณุโลกยกไปได้เพียงตำบลหนองบัว ซึ่งอยู่ในเขตขอบขันธสีมาของเมืองล้านช้าง เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงพระประชวรกระทันหัน ด้วยพระโรคไข้ทรพิษจนพระอาการทรุดหนักไม่สู้ดี สมเด็จพระมหาธรรมราชา ผู้เป็นพระราชบิดาจึงตรัสบอกกับพระเจ้าบุเรงนองว่า สมเด็จพระนเรศวรทรงพระประชวรหนัก พระองค์จึงรับสั่งให้สมเด็จพระมหาธรรมราชา รีบนำสมเด็จพระนเรศวรเสด็จกลับไปกรุงศรีอยุธยาเป็นการเร่งด่วน เพื่อรักษาพระอาการประชวรให้ดีขึ้น ซึ่งในศึกครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นศึกครั้งท้ายๆของพระเจ้าบุเรงนองที่ได้ออกรบแล้วค่ะ ก่อนที่หลังจากนั้นพระองค์จะเสด็จสวรรคต